สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ 34 หน่วยการเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ เป็นการส่งเสริมให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้โลกธรรมชาติรอบตัวนะคะ และสืบเสาะแสวงหาความรู้แบบทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยใช้นะคะประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ เพื่อให้เด็กนะคะ ได้รู้จักการสังเกตการทดลองนะคะ รวมถึงการจำแนกสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ มีความคิดและจินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงานทางวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ
แล้วเด็กๆ คนไหนชอบการทดลองวิทยาศาสตร์บ้างคะ เป็นการที่ฝึกให้เด็กๆ รู้จักคิดและสังเกตนะคะเด็กๆ
เด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กและแรงโน้มถ่วงต่างๆนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
แม่เหล็กนะคะเด็กๆ มีสองทิศที่มีลักษณะเป็นขั้วนะคะ ขั้วเหนือนะคะก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว N นะคะ และขั้วใต้นะคะก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว S ค่ะ เมื่อขั้วต่างกันก็จะดูดกันนะคะ ถ้าขั้วเหมือนกันก็จะผลักกันนะคะ ด้วยแรงแม่เหล็กนะคะเด็กๆ
เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวนะคะ ก่อนอื่นเรามาฝึกร้องเพลงนะคะ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กันค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
มีดวงอาทิตย์รูปร่างกลมๆ ให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นั่นคือดวงจันทร์สีนวลสวยงาม ส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน มีดวงอาทิตย์รูปร่างกลมๆ ให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นั่นคือดวงจันทร์สีนวลสวยงาม ส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เมื่อฟังเพลงแล้วร้องได้ไหมคะ ดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อเราตื่นนอนตอนเช้า เราจะมองเห็นแสงสว่างนะคะ ที่ขอบฟ้านะคะเด็กๆ เมื่อเวลาผ่านไปแสงสว่างนั้นก็จะสว่างมากขึ้นทุกทีนะคะ เราจะมองเห็นดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันนะคะเด็กๆ ดวงจันทร์นะคะเด็กๆ เราจะเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ ดวงจันทร์จะไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แต่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ เพราะแสงของดวงอาทิตย์นะคะ ไปส่องกระทบดวงจันทร์นะคะ และสะท้อนกลับมายังโลกนั่นเองค่ะเด็กๆ ดวงดาวนะคะ ในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะเด็กๆ และไม่มีเมฆนะคะ นอกจากมองเห็นดวงจันทร์แล้วนะคะ เรายังมองเห็นดวงไฟดวงเล็กๆ บางดวงนะคะ ที่มีแสงระยิบระยับนะคะ บางดวงมีแสงนิดนึงนะคะ เราเรียกดวงไฟดวงเล็กๆนี้ว่า ดวงดาวค่ะ
เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของพลังงานนะคะ พลังงานในชีวิตประจำวันของเรานะคะเด็กๆ อย่างเช่นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ก็มีประโยชน์นะคะทำให้เกิดแสงสว่างค่ะ แล้วก็โทษของพลังงานนะคะ อย่างเช่นพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ เด็กๆ จะทำให้เกิดมลภาวะนะคะ
เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงนะคะ เสียงเป็นคลื่นที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือน ก็จะทำให้เกิดการอัดตัวและขยายตัวของคลื่นเสียงนะคะ และถูกส่งผ่านตัวกลางนะคะ อย่างเช่นอากาศนะคะ ไปยังหูนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงค่ะเด็กๆ เสียงที่เกิดขึ้นก็มีทั้งเสียงที่เกิดจากธรรมชาติและเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเองนะคะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเด็กๆ อย่างเช่นเสียงฟ้าร้อง เด็กๆลองฟังเสียงฟ้าร้องนะคะ แล้วก็เสียงฝนตกค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ จะเกิดคลื่นเสียงนะคะ ผ่านมาที่หูของเราจะทำให้เราได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเด็กๆ เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะเด็กๆ อย่างเช่นเสียงโทรศัพท์ค่ะ เด็กๆลองฟังเสียงโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เสียงรถจักรยานยนต์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบกันค่ะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงในข้อใดคะเด็กๆ ข้อกอไก่หรือข้อขอไข่ หรือคอควายคะ ตอบข้อไหนคะเด็กๆ ตอบกอไก่ใช่ไหมคะ เสียงโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เสียงที่ได้ยินคือเสียงในข้อใดคะเด็กๆ ลองฟังดูนะ ข้อกอไก่หรือข้อขอไข่ หรือข้อคอควายคะเด็กๆ ตอบข้อ ขอไข่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ไปแล้วนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กรู้จักการสังเกตนะคะ การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหานะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ กลับมาทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อให้เด็กได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูสาวขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ